สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของเส้นและความรู้สึกของเส้นนะคะ ถึงเส้นจะไม่มีชีวิตนะคะ แต่เส้นก็มีความรู้สึกเหมือนกันนะ ไปดูกันเลยว่ามีเส้นอะไรบ้างนะคะ และเส้นแรกก็คือเส้นอะไรคะ เส้นอะไรคะเป็นเส้นตรงนะคะ เส้นตรงก็จะให้ความรู้สึกมั่นคง แข็งแรงเหมือนกับตึกราบ้านช่องนะคะ ต้นไม้นะคะ สูงใหญ่ให้ความมั่นคง เส้นนอนนะคะก็จะให้ความรู้สึกราบเรียบเรียบง่าย นักเรียนลองนึกถึงน้ำในทะเลตอนที่ยังไม่มีคลื่น จะรู้สึกสงบแบบนั้นเลยนะคะ เส้นต่อมาก็คือเส้นหยักนะคะ จะให้ความรู้สึกตื่นเต้น ตื่นตัวแสดงถึงการมีชีวิตนะคะ เหมือนการเต้นของหัวใจค่ะ เส้นขดหรือว่าเส้นก้นหอยนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกมึนงง สับสนนะคะ หลงทาง นักเรียนดูอย่างในตัวการ์ตูนนะคะ เวลาเขาจะทำให้ตัวการ์ตูนดูมึนงงเนี่ย เขาก็จะใส่เส้นขดเนี่ยลงไปในลูกตา นึกออกไหมคะ เส้นคลื่นนะคะ จะให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวพลิ้วไหวนะคะ ตัวอย่างก็อย่างเช่น ทะเลที่มีคลื่นนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานั่นเอง และเส้นสุดท้ายนะคะ ก็เป็นเส้นยุ่งเหยิงค่ะ ก็จะให้ความรู้สึกสับสนไปหมดเลย เหมือนกับตอนที่เรานะคะ คิดเรื่องอะไรแล้ว รู้สึกยุ่งเหยิง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ครูลองเอามาสร้างสรรค์ผลงานดูนะคะ ต่อไปให้นักเรียนลองทำบ้างนะคะ ครูอยากเห็นของนักเรียนบ้าง ใครที่มีเส้นที่แปลกๆ หรือว่าคิดขึ้นมาใหม่นะคะ ลองทำมาให้ครูดูนะคะ ปกติแล้วเราวาดภาพเสร็จเราจะระบายสีลงไปใช่ไหมคะ แต่อันนี้พอเราวาดภาพเสร็จนะคะ เราก็จะใช้เส้นเนี่ยค่ะ เขียนลงไปในรูปวาดของเรานะคะ ลองทำกันมาดูนะคะ ใส่สมุดวาดเขียนหรือกระดาษ A4 ก็ได้ค่ะ ที่นักเรียนมีนะคะ เจอกันสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ